الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ เรายังอยู่กันในเรื่องของความสำคัญของวันอาชูรอ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเดือนมุฮัรรอม ซึ่งเดือนมุฮัรรอมนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องห้ามในหลักการของอิสลาม เป็นหนึ่งในเดือนต้องห้ามในหลักการอิสลาม ห้ามละเมิด ห้ามทำสงคราม ห้ามอาธรรมต่อตัวเอง ห้ามอาธรรมต่อคนอื่น ซึ่งเป็นเดือนที่ถือว่าการทำความไม่ดี การทำชั่ว การละเมิด การฝ่าฝืนในเดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีโทษ เป็นบาปมากกว่าเดือนอื่น แล้วก็เป็นเดือนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เรียกว่ามุฮัรรอมนะครับ เราพูดกันมาหลายประเด็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเดือนมุฮัรรอม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็พูดกันถึงเรื่องวันอาชูรอ วันอาชูรอก็ตรงกับวันที่10ของเดือนมุฮัรรอม เราพูดกันว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้ถือศีลอดในวันอาชูรอ เป็นวันที่ท่านนบีขมักเขม้นแล้วก็คอยพยายามเอาใจใส่ พยายามที่จะใช้ความมุมานะอดทนในการที่จะได้ถือศีลอดในช่วงของวันอาชูรอ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเดือนมุฮัรรอม ก็เป็นประเด็นปลีกย่อยนะครับ เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเดือนมุฮัรรอม มาซาอิลอัลลตีตะตะอัลละกูบิชะฮริมุฮัรรอม ก็คือบางคำถามหรือบางประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเดือนมุฮัรรอม เราได้รู้มาแล้วนะครับ จากหะดีษที่ได้พูดคุยกันมาอย่างต่อเนื่องว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสนับสนุนส่งเสริมให้เราถือศีลอดให้มากๆในเดือนมุฮัรรอม ประเด็นก็อยู่ตรงที่ว่า ถ้าเราไปดูในหะดีษต่างๆของท่านนบี เกี่ยวกับการถือศีลอดสุนัตแล้ว เรากลับพบว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถือศีลอดในเดือนชะบานเนี่ยมากที่สุด แล้วเหตุไฉน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้มาบอกแก่ประชาชาติของท่านว่า เดือนมุฮัรรอมเนี่ยให้ถือศีลอดสุนนะตมากๆเพราะว่าเป็นการถือศีลอดสุนนะห์ ภายหลังจากเดือนรอมฎอนที่ประเสริฐที่สุดก็คือให้ถือศีลอดสุนนะห์มากๆในเดือนมุฮัรรอม แต่การปฏิบัติของท่านกลับพบว่า ท่านเนี่ยถือศีลอดในเดือนชะบานเนี่ยมากกว่าเดือนอื่น เดือนชะบานก็เป็นเดือนที่มาก่อนเดือนรอมฎอน นะหลังจากที่ท่านนบีถือศีลอดในเดือนชะบานมากๆแล้ว หลังจากนั้นก็ก้าวเข้าสู่เดือนรอมฎอน บรรดานักวิชาการเขาอธิบายกันอย่างไร ท่านรอซูลสั่งอย่างหนึ่งกำชับอย่างหนึ่งแต่ท่านเนี่ยปฏิบัติในเรื่องของการถือศีลอดสุนัต ท่านทำมากเหลือเกินในเดือนชะบาน จากเนื้อความหะดีษเป็นอย่างนี้นะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้ ตามรายงานของท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัฟฎอลุสซิยาม บะดะชะฮริรอมฎอน ชะฮรุลลอฮิลมุฮัรรอม การถือศีลอดสุนนะห์ที่ประเสริฐที่สุด นะถือศีลอดที่ประเสริฐที่สุดหลังจากเดือนรอมฎอนนั่นคือการถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอม การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนที่ประเสริฐมาก เป็นการถือศีลอดที่อยู่ในสถานะฟัรดู แปลว่าอิบาดะห์ภาคบังคับ ฟัรดูอัยน์ที่กำหนดให้ผู้ศรัทธาแต่ละคนเนี่ยได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน อันนั้นประเสริฐที่สุด แล้วท่านนบีก็ได้พูดให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายได้เกิดความกระจ่างว่า ความประเสริฐรองลงมาจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นก็คือการถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอม หมายถึงให้ถือจำนวนมากๆนะอย่าไปถือทั้งหมดเต็มเดือนมุฮัรรอมเลยเพราะว่ามันก็เป็นการขัดกับการปฏิบัติของท่านรอซูล เพราะไม่มีเดือนใดที่ท่านนบีจะถือศีลอดครบตลอดทั้งเดือน นอกจากเดือนรอมฎอน นะ ซึ่งหะดีษบทนี้เนี่ยบอกเรา ให้เกิดความเข้าใจว่าเดือนมุฮัรรอมเนี่ยเป็นเดือนที่ดีที่สุดที่เราจะถือศีลอดสุนนะห์มากๆในเดือนนี้เพราะเป็นเดือนที่มีความประเสริฐรองลงมาจากเดือนรอมฎอน นะ เราอ่านหะดีษให้จบนิดนึง วะอัฟฎอลุศศอลาฮ์บะดัลฟะรีฎอฮ์ศอลาตุลไลล การละหมาดที่ดีที่สุด รองลงมาจากการละหมาดฟัรดูนั่นก็คือการละหมาดซุนนะห์ในยามค่ำคืน เพราะฉะนั้นจะเป็นการละหมาดดูฮาการละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดการละหมาด ซุนนะตุลวุดูหรือการละหมาดประเภทอื่นๆทั้งหมดแหละ ความประเสริฐของมันยังสู้การละหมาดซุนนะห์ในยามค่ำคืนไม่ได้การละหมาดซุนนะห์ในยามค่ำคืนอัลฮัมดุลิลละห์มีความประเสริฐรองลงมาจากการละหมาดฟัรดู5เวลา อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ ประเด็นสำคัญที่เราได้รับจากตรงนี้ก็คือ การถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอม ดีที่สุดรองลงมาจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนี่คือประเด็นที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ แต่พอเวลาเรามาดูการปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรากลับพบรายงานของท่านหญิงไอชาแบบนี้นะ ท่านหญิงไอชาได้รายงานว่ามารอไอตุรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิสตักมะละ ซิยามะชะฮริน กัตอิลลารอมฎอน วะมารอไอตุฮูฟีชะฮรินอักซรมินฮูซิยามันฟีชะบาน ความหมายเป็นอย่างนี้ ท่านหญิงไอชาบอกว่า ฉันเนี่ยไม่เคยเห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือศีลอดในเดือนใดครบทั้งเดือนนอกจากเดือนรอมฎอน ผู้ศรัทธาก็จะต้องทำอย่างนี้ เป็นฟัรดูถ้าหากว่าไม่มีอุปสรรคอันใดไม่ได้เดินทางไม่ได้ป่วยผู้หญิงไม่ได้มีประจำเดือนก็จะต้องถือศีลอดให้ครบของเดือนรอมฎอนตามวันเวลาที่อัลลอฮ์ได้กำหนดเอาไว้ ถ้าหากว่ามีความสามารถ ท่านนบีก็ทำอย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ เรากับท่านนบีตรงกัน ประเด็นต่อมาท่านหญิงไอชาบอกว่าฉันไม่เคยเห็นท่านนบี ถือศีลอดในเดือนใด หมายถึงถือศีลอดสุนัตในเดือนใด เกินไปกว่าหรือมากไปกว่าเดือนชะบาน ท่านนบีไม่ถือศีลอดในเดือนใด มากไปกว่าเดือนชะบานอันนี้เป็นการรายงานการปฏิบัติของท่านรอซูล นะครับของท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา สองรายงานเนี่ย รายงานหนึ่งบอกว่าท่านนบีบอกว่าการถือศีลอดซุนนะห์ ในเดือนมุฮัรรอมดีที่สุด รองลงมาจากเดือนรอมฎอนถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมดีที่สุดแต่ท่านหญิงไอชะห์รายงานว่าฉันไม่เคยเห็นท่านนบีถือศีลอดในเดือนใด เกินไปกว่าเดือนชะบานมากไปกว่าเดือนชะบาน หมายถึงการถือศีลอดที่เป็นซุนนะห์นะครับ แล้วเราจะให้คำอธิบายอย่างไร คำพูดของท่านนบีเนี่ยอย่างหนึ่งการปฏิบัติของท่านนบีเนี่ยอย่างหนึ่ง เราจะอธิบายอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ บรรดาอุลามะเขาก็อธิบายอย่างนี้นะสาเหตุที่ท่านนบีเนี่ย ได้บอกถึง การถือศีลอดที่เป็นสุนนะห์ในเดือนมุฮัรรอมเนี่ยมีสถานะแห่งความประเสริฐรองลงมาจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนก็เพราะว่า อินนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลัมยะลัมบิฟัฎลิฮิอิลลาอาคิริฮายาติฮิ บรรดานักวิชาการอธิบายอย่างนี้นะ ว่า แท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้มารู้ถึงความประเสริฐของการถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมเนี่ยว่ามีความประเสริฐรองลงมาจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ย ในขณะที่ท่านอยู่ในปลายชีวิตของท่านแล้ว ปลายชีวิตของท่านแล้ว เหมือนดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กำชับ ให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยถือศีลอด ในวันที่9เดือนมุฮัรรอมด้วยที่เรียกว่าวันตาซูอาและก็ถือควบไปกับวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมที่เรียกว่าวันอาชูรอ ตาซูอาอาชูรอ9 10เดือนมุฮัรรอม แต่ท่านนบีกำชับตรงนี้แล้วยังไม่ทันที่จะไปถึงปีถัดไปที่ท่านนบีตั้งใจจะถือศีลอดในวันที่9ของเดือนมุฮัรรอม ท่านนบีก็เสียชีวิตซะก่อนแล้ว นั่นน่ะ ท่านรู้ว่าการถือศีลอดเป็นวะฮีหรืออาจจะเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ญิบรีลมาบอก การถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอม เป็นการถือศีลอดที่มีความประเสริฐรองลงมาจากเดือนรอมฎอนท่านนบีมารู้เหตุการณ์ตรงนี้ ในขณะที่ท่านอยู่ปลายชีวิตของท่านแล้วท่านจึงได้บอกแก่ประชาชาติอิสลามแบบนี้ ประการต่อมา อาจจะเป็นไปได้ว่า อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กานะติลอาซารมินซะฟะริน วะมะรดิน ตะตะริฎะฮูฟีฮาดัชชะฮร อาจจะเป็นไปได้ว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เกิด อุซร มีอุปสรรค มีสิ่งที่ทำให้ท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะได้ถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมมากๆเหมือนดังการถือศีลอดสุนนะห์ในเดือนชะอ์บาน ก็อาจเป็นไปได้อันเนื่องมาจากเกิดอุปสรรคท่านต้องเดินทาง หรืออาจจะเกิดความเจ็บป่วยหรืออาจจะเกิดอุปสรรคอันใดก็ตามแต่ซึ่งการถือศีลอดสุนนะห์ในเดือนมุฮัรรอมมันก็ไม่ใช่วาญิบ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่อยู่ในภาคบังคับของการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ นะครับในการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาจจะเกิดอุปสรรคในภารกิจแห่งชีวิตของท่าน ท่านจึงได้ถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมเนี่ยน้อยกว่าในเดือนชะบาน นี่เป็นสิ่งที่บรรดานักวิชาการได้อธิบายเอาไว้ เพราะฉะนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์ เราก็คลายความสงสัย เพราะเรื่องการถือศีลอดนอกเหนือจากเดือนรอมฎอนแล้ว มันก็ถือว่าเป็นการถือศีลอดที่เป็นซุนนะห์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ในเดือนชาวาล อยู่ในเดือนมุฮัรรอม อยู่ในเดือนซุลกออดะห์ซุลฮิจญะห์รอญับ ต่างๆเหล่านี้ ถือว่าเป็นการถือศีลอดที่เป็นซุนนะห์ทั้งสิ้น นะครับเราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ เอาเป็นว่า คำสั่งที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำสอน คำส่งเสริมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กำชับให้เราเนี่ยได้ถือศีลอดซุนนะห์มากๆในเดือนมุฮัรรอม นี่คือทางนำ ที่เราได้รับจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่วนการปฏิบัตินะครับของเราเนี่ยจะถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมมากน้อยขนาดไหนสุดแล้วแต่ความพยายามของเราความตั้งใจของเรา แต่ดีที่สุดแล้วอย่าไปถือครบเดือนนะ ถ้าใครอยากจะถือทั้งเดือนแล้วก็เว้นไว้สักวันหนึ่ง ก็คือสมมุติว่าเดือนมุฮัรรอมในปีนี้มัน29วัน ก็ถือสัก28วัน27วันก็ได้ นะครับอย่าไปถือทั้งเดือนเพราะการถือศีลอดตลอดทั้งเดือนเนี่ยเราเอามาใช้ในการถือศีลอดที่เป็นฟัรดูของเดือนรอมฎอนเท่านั้น เดือนอื่นๆแม้ว่ามันจะมีความประเสริฐมากขนาดไหนเราพยายามอย่าไปถือให้ครบก็แล้วกันเพราะว่าท่านรอซูลไม่เคยถือศีลอดในเดือนใดที่เป็นการถือศีลอดสุนัตครบทั้งเดือน นะ นอกจากถือศีลอดที่เป็นฟัรดูในเดือนรอมฎอนท่านนบีถือครบทั้งเดือนเลย เพราะฉะนั้นเราก็เอาแนวทางตรงนี้ เอาแบบอย่างตรงนี้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาปฏิบัติกันนะ วันนี้เราได้รับความรู้นะครับว่าการถือศีลอดซุนนะห์ ในเดือนมุฮัรรอมนั้นมีสถานะแห่งความประเสริฐรองลงมาจากการถือศีลอดที่เป็นฟัรดูของเดือนรอมฎอน แล้วก็ขอให้เราได้พยายามนะถือศีลอดซุนนะห์ในเดือนมุฮัรรอมนี้ให้มากๆเน้นหนักที่2วันวันตาซูอาวันที่9มุฮัรรอมวันอาชูรอและก็วันที่10ของเดือนมุฮัรรอมนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ลาอิลาฮะ อิ
ในรายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. غازت الآثام لحمي ثم عظمي والعروقا، كنت في التفحيط نجما يبهر الدنيا بريقا، أجهدت سيارتي من شدة الزحف.
White Event ที่สตูลคราวนี้พิเศษสุดกับของฮาดิยะห์ดีๆ ที่พี่น้องรอคอยมานาน กับไฟล์เสียง CD MP3 รวมคำถามและคำตอบในรายการอัสซิรอตอันมุสตะกีมที่เรารวบรวมมาให้พี่น้องได้ไขข้อข้องใจกันแบบเต็มอิ่ม อัดแน่นไปด้วยความรู้ ตอบคำถามโดยเชคริดออะห์มัดสมดี ด้วยความยาว 10 ชั่วโมงเต็ม กับเงื่อนไขสุดคุ้ม บริจาคเพียง 100 บาท รับไปเลยทันที 1 แผ่น แจกครั้งแรกที่บูธ White Member ในงาน เราจะทำตามสัญญา แล้วเจอกันที่สตูล
29 พฤศจิกายน พี่น้องโปรดฟังทางนี้เพื่อให้งานเราจะทำตามสัญญาที่จังหวัดสตูลเต็มไปด้วยความสนุกแบบฮาลาลอัดแน่นด้วยเนื้อหาสาระ DVD ทุกแผ่นลด 40% พิเศษยิ่งกว่านั้นเรามีชุดเซ็ต DVD ที่ลดราคาสูงสุด 50% สำหรับงานนี้เท่านั้นรู้เกี่ยวกับหลักศรัทธาความเชื่อมั่นกับเซตอากีดะห์ประกอบด้วยสัญญาณวันสิ้นโลกชีวิตหลังความตาย นรก สวรรค์ จุดพบนบี จาก 1,250 เหลือ 670 บาท เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนในบ้านกับเซตครอบครัวประกอบด้วยละครสอนคนรักแท้เกิดที่บ้านสอนน้องท่องดูอา สอนอิสลามตั้งแต่ในครรภ์ จาก 990 เหลือ 500 บาทเอาใจแฟนคลับบายินุนทุกคนกับเซตบายินุนประกอบด้วยอาณาชีตบายินุนชุดที่ 1 ชุดที่ 2 และชุดที่ 3 จาก 450 เหลือ 225 บาท ยังไม่พอแต่ละเซตเราแถม DVD ชุดบรรยายหัวข้อทำไมต้องบอยคอตยิวมูลค่า 190 บาทฟรี
งานเราจะทำตามสัญญา เตรียมพบกับเสวนาวิชาการโดย เชคริดอ มัสมดี อาจารย์มุริด ทิมเสน อาจารย์ซอดิกีน อับดุลบาลี อาจารย์ซิกดีก มุฮัมมัดซาอิด อาจารย์ลอซิกิน อีซา อาจารย์อับดุลวาเฮด หวังประโยชน์ และตามมาด้วยอานาชีดแห่งความดีจากวงไบยีนุน และพลาดไม่ได้กับละครเวทีจากไวดาม่า และมีร้านค้าและกิจกรรมอีกมากมาย 29 พฤศจิกายนนี้ที่สตูล ติดต่อจองร้าน 091 461 2884 094 497 3406
ดู ดู มาดูสตูล ดู ดู ชา ชาดาดาดา ชาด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 า ชา ชาดาดาดา ชาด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 า
White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมง
Find a place for you and I. Salam, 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 salam.
ด้วยกับความภูมิใจกับโรงเชือดไก่มุสลิม ที่ได้รับใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ ใจเผื่อแผ่ค้าสัตว์ปีก จำหน่ายไก่สดทั้งปลีกและส่ง บริการ 24 ชั่วโมง ติดต่อ 02 989 9034 บริหารงานโดยบังมิน ใจเผื่อแผ่
สิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าการส่งต่อความมั่งคั่งทางธุรกิจ คือการส่งต่อโอกาสทางความดี เพียงเปิดบัญชีเงินฝากรักษาทรัพย์กับกองทุนธนาคารอิสลาม ธ.ก.ส. วันนี้ ฝากครบทุกๆ 2,000 บาท มีสิทธิ์รับรางวัลเพื่อทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ฟรี มอบรางวัลครั้งแรกเดือนพฤษภาคม 2556 รวมมูลค่ารางวัลกว่า 5 ล้านบาท ร่วมประกาศรายชื่อผู้ได้รับทุนฮัจญ์หรืออุมเราะห์ ทางสถานีความดี White Channel และธนาคารสาขาที่ท่านเปิดบัญชี เพราะเราเชื่อเสมอว่า โอกาสที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมการให้ที่ใหญ่ยิ่ง ทุกโอกาสเป็นจริงได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองทุนธนาคารอิสลาม ธ.ก.ส. ทั่วประเทศ โทร 025550555
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสลามยามเช้า ทางสถานี White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมง ประจำเช้าวันศุกร์วันนี้นะครับ เช้าวันศุกร์วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2557 ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ที่พระองค์ยังทรงให้ผมนั้นได้มีโอกาสกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง กับรายการสลามยามเช้า ประจำเช้าวันศุกร์วันนี้ วันศุกร์วันนี้เป็นวันศุกร์ปลายสัปดาห์นะครับ ของคนที่ต้องทำงาน หลายคนก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าในวันท้ายๆ ของสัปดาห์ เพราะเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดต่อเนื่องแล้ว